เสพติดข่าวปลอมจนไม่ยอมรับความจริง ชาวเขมรรับไม่ได้ที่ผลชันสูตรผู้เสียชีวิตในค่ายไม่ได้เกิดจากควันพิษของพวกอาเซียม สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวข้างบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของข้างบ้านด้านติดกำแพงกับปฏิกิริยาการต่อต้านความจริงของพวกเขาครับ ทีแรกเนี่ยผมก็คิดว่าคนเรารวมถึงชนเผ่าหลังกำแพง พอมีคนมาให้ปัญญาเปิดตาที่มืดบอด คงจะทำให้พวกเขามองเห็นความเป็นจริงและมีปัญญามากขึ้น แต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าคิดผิดและตั้งความหวังกับสติปัญญาของชนเผ่านี้มากจนเกินไป เพราะพอได้รู้ความจริงแทนที่จะเกิดปัญญาพวกเขากลับพากันออกอาการรับไม่ได้แทนครับ เรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากการสร้างข่าวปลอมแบบหน้าด้านๆของมาลีโสเจียตา นักข่าวสายห่าคนนั้นแหละครับ ที่นางเคยบอกว่ากองทัพไทยใช้อาวุธเคมีโจมตีดินแดนหลังกำแพง ที่นางใช้ภาพประกอบเป็นภาพการโปรยสารเคมีดับไฟป่าที่อเมริกาตอนนู้นเลยนะครับ ถึงแม้ว่าคนทั่วโลกเขาจะรู้แล้วว่ามาลีตอแหลม แม้แต่สื่อเจ้าของภาพอย่างรอยเตอร์เองก็ออกมาแฉแล้วว่ามันคือข่าวปลอม แต่ชาวกัมพูชาครับยังคงเชื่ออย่างหมดใจอย่างไร้ความคิดมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วล่าสุดมันมีการเสียชีวิตของคนในค่ายผู้อพยพครับ เป็นสาววัย 25 คนหนึ่ง และมีผู้ป่วยอาการคล้ายๆกันอีกบ้างหลายคน มันก็พากันหยิบเอาเรื่องนี้ไปสร้างเรื่องต่อขึ้นมาอีกว่า การเสียชีวิตและการเจ็บป่วยมันมีผลมาจากการใช้อาวุธเคมีของประเทศไทย และแน่นอนครับ ชาวเขมรผู้ชาญฉลาดก็เชื่อกันเป็นตุเป็นตะ และโกรธแค้นประเทศไทยกันอย่างมากเลยทีเดียว แต่แล้วสุดท้ายมันก็มีข่าวออกมาว่า รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระวิหารได้ชี้แจงว่ากรณีการเสียชีวิตของหญิงสาววัย 25 ปี ชาวอำเภอจอมกระสัน และเป็นผู้ลี้ภัยที่พำนักอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยวัดโพ5,000 ตำบลกุเลนนั้น ไม่ได้เกิดจากการสูดดมพิษจากสารเคมีที่ทหารไทยปล่อยมาแต่อย่างใด การปฏิเสธครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่มีรายงานจากทางการท้องถิ่นว่า หญิงสาวคนหนึ่งเสียชีวิตเพราะพิษเคมี ในระหว่างมีการปะทะเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2025 นี่คือรายงานข่าวที่ RFI ภาคภาษาเขมรนะครับนำคำพูดของรองผู้ว่ามารายงาน ผมเห็นข่าวแบบนี้ทีแรกก็คิดว่า โอเค พอพวกเขาได้รู้ความจริงแบบนี้ก็คงจะหายโกรธทหารไทย แล้วก็เลิกวิตกกังวลจนพากันทำอะไรเสลอๆอย่างเอากระเทียมมาทาจมูกกันแก๊สพิษกันสักทีนะครับ แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่แบบนั้นครับ เราลองมาดูคอมเมนต์ของพวกเขากันดูก็ได้ครับ ว่าพวกเขาคิดยังไง คนแรกบอกว่าลองหาสาเหตุการตายอีกทีสิถ้าเป็นเพราะสารเคมีรองผู้ว่าต้องลาออก คนต่อมาบอกว่า ยอมรับเลยว่ารองผู้ว่าจังหวัดพระวิหารของกัมพูชาเป็นพวกไร้สมองแต่พวกเสียมกลับทำเป็นไม่รู้ทั้งๆที่ก็รู้ดีว่าการใช้ควันพิษมันผิดกฎหมายระหว่างประเทศแต่ก็ยังละเมิดเพราะอยากได้แผ่นดินของคนอื่นไปหมดโดยลืมไปว่ากำลังใช้สมองของนุ้งหมาคิดมโนไปเอง ผมว่าคนที่มโนไม่น่าจะเป็นคนอื่นนะครับอีกคนบอกว่าพวกสื่อตอแหลมยังคงบิดเบือนเพื่อหลอกคนโง่นั่นครับคิดว่าตัวเองฉลาดอยู่คนเดียว อีกคนบอกว่าพวกฝ่ายอธรรมไม่เคยยอมรับความจริง อีกคนบอกว่าไร้ความรับผิดชอบเอาแต่พูดตามที่คนอื่นบอกมา พอเป็นความจริงก็กลัวไม่กล้าที่จะพูดความจริงออกมาก็เขาบอกความจริงแล้วแต่คุณไม่เชื่ออีกคนบอกว่าเอาแต่ปฏิเสธไปเถอะไม่มีประโยชน์หรอกแล้วทหารที่ไปเฝ้าพระเจ้าแตงหวานหลังหยุดยิงล่ะพวกนั้นตุยไปเพราะอะไร อีกคนต่อมาบอกว่าจะพยายามปกปิดไปถึงไหนฟอสฟอรัสมันไม่ใช่น้ำหอมนะเว้ยไอ้พวกโง่นะครับมีแต่คนฉลาดประเทศนี้ อีกคนบอกว่ายังมาช่วยปกป้องโจรอีกมันทั้งวางกับระเบิดแล้วเหยียบเองแล้วทำไมยังปล่อยให้ยิงเคมีใส่ชาวบ้านแบบนี้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาพูดถึงใครนะครับทุกคนอ่ะคนต่อมาบอกว่ากลัวจนไม่กล้าโยนความรับผิดชอบไปให้ไทยถ้ากัมพูชาของเราทำกับไทยแบบนี้บ้างนะไม่รู้ว่าข้อมูลจะถูกเผยแพร่ไปกี่ช่องทางขอให้ตรวจสอบให้ชัดเจนเพราะมันกระทบต่อประชาชนอย่างมาก คนต่อมาบอกว่าถ้าเขาตุยเพราะสารพิษก็บอกมาเถอะเพราะสยามยิงสารพิษจริงใช่ไหมล่ะนะครับคนต่อมาบอกว่าช่วยหาจิตแพทย์ให้ท่านผู้ว่าหน่อย อีกคนบอกว่าผู้ว่าคนนี้สงสัยจะมาจากเสียม แล้วก็ปิดท้ายด้วยคนนี้นะครับเขาเข้ามาบอกเอาไว้ว่าผู้มีอำนาจคนเดียวแต่พูดต่างกันแล้วควรจะเชื่อใครดีคนในพื้นที่นี้ถ้าไม่สับสนก็โง่ไปเลยเพราะบางคนก็เชื่อวัวบางคนก็เชื่อควายนะครับ อยากจะเฮ้อออกมาดังๆนะครับพอเห็นคอมเมนต์ของคนพวกนี้พูดได้คำเดียวเลยครับว่าเกินเยียวยาแล้วนะครับท่านผู้ชมคือพวกเขายังคงก้มหน้าก้มตาเชื่อในข่าวปลอมแบบเป็นตุเป็นตะได้ขนาดนี้เลยเหรอครับระดับความรู้และสติปัญญาของพวกเขามันเท่ากับมนุษย์ยุคโบราณยุคไหน ถึงไม่พากันเอะใจแล้วก็รีเช็คข้อมูลกันบ้างว่าไหมครับ ไอ้การใช้อาวุธเคมีในสมัยนี้เนี่ยมันคือเรื่องใหญ่ของคนในโลกใบนี้แล้วนะครับ ถ้ามันมีประเทศไหนทำจริง คนทั่วทั้งโลกคงจะออกมาประณามและคว่ำบาตรไปแล้ว แล้วข่าวนี้มันคงจะเผยแพร่ไปทั่วโลก แต่ลองดูสิว่านอกประเทศเนี่ยมีใครเขาประณามไทยในเรื่องนี้ไหม ไม่มี มีแต่สื่อเขมรที่ขึ้นตรงต่อรัฐบาลตระกูลฮุน และโฆษกส่วนตัวของฮุนเซน อย่างมาลีโสเจียตานั่นแหละครับ ที่พูดเรื่องนี้อยู่ฝ่ายเดียว ทำไมถึงไม่พากันคิดบ้าง นี่มันคือตรรกะง่ายๆที่ไม่ต้องใช้ความฉลาดอะไรมากมายก็คิดได้นะครับผมว่า แต่ทำไมชาวกัมพูชาถึงพากันคิดไม่เป็น หรือนี่อาจจะเป็นอย่างที่บอกคือเป็นอาการของคนที่เสพติดข่าวปลอมจนไม่ยอมรับความจริง อาการของพวกเขาตอนนี้คงจะประมาณคนที่อินกับละครแบบสุดๆนะครับ จนจำภาพดาราที่แสดงตามบทบาทปลอมๆว่าเป็นตัวจริง พอออกมาสู่โลกความเป็นจริง แล้วพบว่าคนที่เป็นพระเอกสุภาพคุณธรรมสูง ดันเป็นคนชั่ว แล้วก็เลยออกอาการรับไม่ได้ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ถ้าให้ผมเดาเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ก็ทำใจนะครับ คนพวกนี้คงจะไม่หมดไปในเร็ววัน บางทีมันอาจจะไม่จบในรุ่นเราด้วยซ้ำไปนะครับ ต้องรอไปนู่นเลยครับ หลังสมเด็จเตโชฮุนเซน ผู้เป็นต้นตอของการสร้างเรื่องโกหก เสด็จกลับไปเฝ้าพระเจ้าแตงหวานเป็นที่เรียบร้อย แล้วถัดจากนั้นไปอีกสักชั่วอายุคนนู่นแหละครับ ชนเผ่านี้ถึงจะเริ่มฉลาดขึ้น นี่พูดในกรณีที่ สมเด็จธิบดีฮุนมาเนตผู้เป็นพระราชโอรสไม่ดำเนินนโยบายข่าวปลอมตามพ่อนะครับ ถ้าฮุนมาเนตยังคงล้างสมองต่อเนื่องเหมือนพ่ออาจจะลากยาวไปเป็นร้อยปีเลยทีเดียว นะครับ ถ้าหากว่าประชาชนของพวกเขายังคงต้องการเสพข่าวปลอมอย่างมีความสุข เพื่อหลบความทุกข์ที่แสนเจ็บปวดจากความเป็นจริงอยู่แบบนี้ ว่าไหมครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้ ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ